สวัสดีครับพบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การแกะรอยไขปริศนาสำนวน Resident Evil ช็อตต่อช็อต Hello to all members of the to Mystery of Resident Evil Shot by shot of Detective Resident Evil MANDARKMASTER Detective Resident Evil Series and the subtitle by Detective Resident Evil Thank you เอาละครับ เรื่องราวที่เราจะมาแกะรอยไขปริศนาช็อตต่อช็อตกันนะครับ ก็คือเรื่องราวของตัวละครตัวใหม่ซึ่งถูกเปิดเผยมาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ นั่นก็คือทอมฮอปเปอร์ of the Albert Wesker ซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆครับ กับอีกด้านหนึ่งของ Albert Wesker ซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เห็นเวสเกอร์ที่แตกต่างจากเดิมนอกเหนือจากการไม่ใส่แว่นมีอะไรกันบ้าง เราจะมาแกะรอยช็อตต่อช็อตไปพร้อมกันเลยกับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง จุดเริ่มต้นของภาพที่มีความน่าสนใจนะครับผมคือตัวของทอมฮอปเปอร์เนี่ย of the Albert Wesker him to interview of Johannes Robert and him say one of the key villain of story เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญนะครับของเรื่องราว Resident Evil Series ครับ Albert Wesker him appear in the first trailer and poster of Resident Evil Welcome to Raccoon City คือตัวเขาเองเนี่ยได้มีการปรากฏนะครับใน Resident Evil Welcome to Raccoon City ซึ่งมีจุดน่าสนใจก็คือตัวเขาเองกับจิลเนี่ยยืนติดกันนะครับด้วยวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง เห็นไหมยืนแบบเนี้ยโอเคลีออนกับแคลร์เนี่ยคริสกับแคลร์ลีออนเนี่ยอยู่ในมุมสามเหลี่ยมด้วยกัน แต่ทำไมจิลกับเวสเกอร์เนี่ยต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ รูปถัดมาเนี่ยคือตัวของ Albert Wesker ครับที่มีการใช้ตัวของปืนหัวตัด Shot of Samurai 8นะครับนี่ Him of the Pain in the head ก็คือมีการบาดเจ็บบริเวณศีรษะนะครับ แล้วก็คนอื่นๆเนี่ยก็มีสภาพโทรมไม่ต่างกันนะครับตัวแต่ละคน of the pain of survivor คือบาดเจ็บกันทั่วหน้าครับ แต่ยังมีดูดีอยู่คือลีออนนะฮะจิลนี่ก็ค่อนข้างจะน่วมเหมือนกันครับดูจากสภาพแล้วมีบาดแผลเกิดแล้วลีออนนี่ก็เปื้อนเฉยๆครับ แต่แทบจะไม่มีรอยแผลแคลร์นี่ก็สภาพนี่ก็พอกันเลยครับ After him to present in the poster the trailer has released in the less of one hour คือมีตัวอย่างถูกปล่อยออกมาไม่ถึงชั่วโมงครับ นั่นก็คือ Intro Albert Wesker Profile ประวัติ Albert Wesker มากแล้วครับผม จากที่ปล่อย Leon ปล่อย Claire ปล่อยคริสกันนะครับผม เนี่ยครับ Resident Evil Welcome to Raccoon City Albert Wesker Exclusive เนี่ยครับ Albert Wesker นะครับนี่ Albert Wesker And Richard Aiken Albert Wesker is known in the นี่ก็คือเขาบอกว่า Albert Wesker นั้นเป็นอะไร in the game ครับ คือเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญในเกมนะครับผมนี่ช็อตต่อช็อตเลย One of the key villain ผมเองนั้นเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญนะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาพูด ที่เป็นกุญแจสำคัญของเรื่องราวเลยนะครับ Albert Wesker ครับ เนี่ยครับ เป็นฉากปริศนานะครับ เนี่ย hidden นะครับผม in the มัน in the room all in the เขาเรียกว่า in the zone of black ครับ คือมีการหลบอะไรสักอย่างเหมือนอยู่ในห้อง and the window เนี่ย คือเป็นกระจก and the window of the เนี่ย อันเนี้ยถ้าดูภาพรวมเนี่ย of the logo ให้ดูตรงนี้นะ of the logo star star cop เนี่ย in the area of helicopter ครับ เนี่ยทั้งหมดที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ window of helicopter and cop of star ไหมครับ ตรงนี้มีปริศนาเป็นศพ star แน่ๆ ยังไงตรงเนี้ยน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ แล้วแกเหมือนทำหน้าตาเหมือนแกกำลังพยายามเปิดระบบอะไรสักอย่างดูหน้าตาครับหน้าตา เนี่ย รูปถัดมา The Forest ครับป่า Him to prepare to ready weapon คือตัวของ Albert Wesker เตรียมความพร้อมการใช้อาวุธครับ We didn't want him พวกเราไม่ต้องการให้เขา กลายเป็นแค่ตัวละครธรรมดาธรรมดาในโลกวิดีโอเกมครับ เนี่ยเห็นไหมเขาพูดต่อ เนี่ยเขาสร้างมิติครับ Jill Valentine play the toy gun we wanted to เนี่ยเขาต้องการให้เป็นตัวละครที่ คนอื่นชื่นชอบครับ เนี่ยมีการเล่นกัน Shot the toy gun of the head Albert Wesker เห็นไหมครับ เล่นกันเฉยเลย จิลกับกัปตันเนี่ย เหมือนจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะครับ ที่มากกว่าเป็นแค่ลูกน้องแล้วภาคนี้ เห็นไหมครับ And team Albert Wesker to the estate of Resident Evil 1 นี่ก็คือทีม Albert Wesker ครับถูสู่คฤหาสน์แต่เขายังไม่ได้แสดงความทรยศอะไรออกมาเลยนะครับผม Albert Wesker and Star Chris Redfield Chad Rook นะครับ All Richard Aiken the three survivor to the door of estate เห็นไหมสามคนเนี่ยอยู่หน้าประตูเนี่ยครับ ถ้ามองเงี้ย เห็นไหม The Albert Wesker prepare the gun นะครับ เตรียมความพร้อมละ The faster we find them พวกเราต้องเร็วและรีบค้นหาระวังตัวจากพวกมัน The faster we can get out of here เราต้องเร็วและหาทางออกจากที่นี่ รับทราบแล้วใช่ไหม นี่คือคำสั่งเขาครับ The boss order the faster we can get out of here by Albert Wesker คือ Albert Wesker บอกต้องรีบเห็นเห็นไหมเน้นตัวแดงเลยครับ The faster ต้องเร็ว The faster เราต้องรีบค้นหาให้เร็ว เราต้องเร็วในการจะหนีออกจากที่นี่ พวกเราได้เห็นนะครับ The Chris Redfield face หน้า Chris Redfield ทำหน้าเหวอหน่อย We are seeing Wu นี่ก็คือพวกเราได้เห็น เขานั้นควบคุมคนภายใต้บังคับบัญชายังไง him to the เนี่ยครับ to the library น่าจะเป็นห้องสมุดเนี่ย The sunglass ก็คือประมาณว่า ภายใต้แว่นเนี่ยเขาสามารถสั่งการลูกน้องอะไรยังไงภายใต้แว่นที่เขาใส่ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใส่นะ and him เนี่ย to เนี่ยเขาเรียกว่า to exploit Jill Valentine เห็นไหม จิลยืนตรงนี้ เนี่ย him to exploit the piano อันนี้ piano the piano ครับเนี่ย the piano key ก็คือการปลดล็อก unlock piano The song in the trailer Moonlight Sonata in Resident Evil 1 and Resident Evil 5 DLC Lost in Nightmare and before in Resident Evil 0 Not the Moonlight Sonata Play of by Billy Coen มี3คนครับ Billy Coen Rebecca Chambers Jill Valentine ที่เล่นเปียโน และตอนนี้เพิ่มอีกหนึ่งคน Albert Wesker play piano Him เนี่ยครับ to solve เนี่ย to solve the mystery of piano code ก็คือหน้าตาของแกเนี่ยกำลังแก้ปริศนารหัสของเปียโนครับ and him เนี่ยครับค่อยๆหัน to turn off right side of the secret door ก็คือเห็นไหมครับตัวดีนะ แกค่อยๆหันครับเนี่ยแกเห็นประตูลับแล้ว the secret door open of the hidden room and cave ก็คือไปเจอห้องลับครับ แล้วก็ถ้ำเนี่ย the hidden room เนี่ยเป็น of the cave ถ้ำ cave room Albert Wesker stand and Jill Valentine the back ก็คือเนี่ยยืนขึ้นเลย จิลอยู่ด้านหลังครับ โดยเนื้อแท้ของเรื่องราวต้นฉบับ เรื่องราวนั้น Jill Valentine ช็อกครับ Jill Valentine shock of the view เห็นอะไรบางอย่าง that bring that version มันมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากเวอร์ชันนี้ก็คือจิลกับเวสเกอร์เนี่ย มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าหัวหน้ากับลูกน้องแล้วครับ ดูหน้าตา Jill Valentine different role in the Resident Evil origin story in the Resident Evil Welcome to Raccoon City her and Albert Wesker more than friend and boss ครับ มากกว่าเพื่อนและบอสด้วย เนี่ยดูจากหน้าตาเนี่ย เวอร์ชันนี้แตกต่างกันครับ Bring that version of Wesker เห็นไหม him to prepare the pistol คือเตรียมการใช้ปืนพกหน้าตาเหมือนทำใจอะไรสักอย่าง เนี่ย and him เนี่ยใครๆไม่รู้ดีนะฮะ and him to ตัดสินใจครับ to give use of a gun and prepare shoot of Jill ครับ ดูจากท่าทางเห็นไหม Jill shock of view Albert Wesker use the pistol เห็นไหมครับ Jill ช็อกกับสิ่งที่เห็นตรงนี้ เราได้มองเห็นตัวละครที่พวกเราได้พยายามสรรสร้างขึ้นมาผู้กำกับแกพูดอย่างนี้ เราได้วิวัฒน์พวกเขาไปอีกขั้นหนึ่ง Evo Evo เห็นไหมครับแกเน้น และนำไปสู่เวสเกอร์ที่พวกเรารู้จักหลังจากนั้น เนี่ย The Wesker Different of Face หน้าตาเริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับ The Motion Change เปลี่ยนอารมณ์แล้วครับ จากที่เป็นคนขี้เล่นดูหน้า It really does feel like we are making นี่คือสิ่งที่พวกเราทำให้พวกคุณรู้สึกว่าเราสร้างอะไรขึ้นมา The Movie Version นี่คือฉบับหนัง Albert Wesker Aim the Gun and Solution Umbrella Logo อันนี้คือน้ำยา Umbrella and the Bottle Lab มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ฉันให้โอกาสในการเลือก มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ฉันให้โอกาสเลือกแล้วนะ and him aim the gun Albert Wesker aim the gun เล็งปืนต่อ him too serious in the face คือมีความซีเรียสในหน้าตา and to shoot the gun ครับเนี่ย คือยิงแน่ๆเนี่ย จังหวะนี้คือยิงแล้ว เนี่ยครับ and left hand to lock Jill Valentine neck ครับ ก็คือล็อกคอ Jill Valentine ไว้ดูดีๆ เนี่ย เอามือกันไว้แล้วก็เอาปืนยิง and him shoot off zombie after shoot trailer end Resident Evil Welcome to Raccoon City logo coming soon in premium exclusive at cinema และนี่ก็คือช็อตต่อช็อตนะครับ ตัวอย่างล่าสุดว่าพวกเขาเปิดเผยอะไรกันมาบ้าง กับกระผม MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series เกมดีมีสาระต้อง DM Channel Thank you for your all member and visit and to follow my all channel information. Thank you for your like and subscribe MANDARKMASTER Detective Resident Evil Series. Thank you ขอบคุณครับ